Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound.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 
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของคีร่านะครับ การ solo rank นะ โดยเกมนี้เนี่ยเราเจอเป็นทางด้านหยาน jungle นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะ คือหยานต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า late game ไปเนี่ยต้องระวังเขาดีๆนะครับ แต่ตัวเราเนี่ยมันสามารถที่จะเก่งต้นเกมได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าได้ burst combo สักชุดนะครับ อันนี้ผมเลือกที่จะฟาร์ม red นะครับ เพื่อที่จะไปจบ offlane ก่อนนะ ถ้าเรา น่าจะชนหยานนะเกมนี้ หมายถึงจบชนหยานนะครับ ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนนะครับ หาเวล4ก่อนนะ อย่างน้อยเราก็อาจจะไปซ้อนทางด้านWonder Woman นะ อีกอย่างนะครับเกมนี้ roam ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมูลาดนะครับ เป็นตัวที่แบบ poke ดีนะ แต่ว่า อาจจะผมมองว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ มูลาด roam นะครับ เพื่อนเล่นลำบากนะครับ แต่ว่าตัวเองเนี่ยเล่นสบายอยู่นะ แต่ตรงนี้เพื่อนเราโดนไปแล้วดี โอเคน่าจะใกล้เวล4แล้วนะตอนนี้ ข้างบนก็ทำการนัวกันอยู่นะครับ ระวังหยานนะเพื่อนข้างบนน่ะ น่าจะโดนนะ มาแล้วไง เดี๋ยวเราต้องเอาเรียวมานะครับ น่าจะได้อยู่นะ โอเคครับ แต่ว่า น่าจะออกได้นะ เพราะว่าเขา ulti หมดนะครับ คือต้นเกมหยานอาจจะ ulti ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ก็เลยทำให้เรารอดไปนะ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ wave นี้ก่อนนะครับ นั่นนะหยาน แล้วเพื่อนผมมาไง นี่ไง จุดจบคนหิวนะครับ ตรงนี้เราน่าจะต้องเอา Dark Slayer นะ ข้างล่าง น่าจะไปไม่ทันนะครับ กลัวเสีย timing นะ เอาเป็น Dark ก็ไม่เสียหายนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ อีกอย่างเนี่ย ข้างล่างเราก็ fight ชนะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ในการเล่นโซโล่เนี่ยพยายาม ดู minimap แล้วก็ อ่านเกมดีๆนะครับ ง่ายๆเลยคือพยายามสังเกตเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามดีๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้มูลาดเหมือนจะเข้ามาป่วนนะ อุ้ยแล้วทิ้งเงาตรงนี้ อุ้ยอย่างนี้โดนนะเนี่ย สับไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ คือแบบเขาเข้ามาป่วนแต่ว่าทิ้งเงาไว้ตรงข้างหน้าเรานะ แล้วเพื่อนเรามาปิดพอดีอะดิ ตอนนี้เราได้เป็น รองเท้าเจาะเวทแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็น โลกิเคิร์ดนะครับ หรือว่าดาบฟาร์มนะ ฟาร์มไปก่อนครับ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลงไปเล่นข้างล่างเลยนะ เขาน่าจะไหวกันนะครับข้างล่างนะ น่าจะมา stomp เรียวมะยาวๆนะ เดี๋ยวลอง damage นะครับ ไอ้ตรงนี้มีอย่างด้วยนะ เจ็บอยู่นะครับ จะตายนะ หลบได้นะครับ ยังไงหยาน ulti หมดแล้วนะ อย่างนี้ต้องโดนนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ โดน full combo แล้วเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าหยานเกมนี้จะเล่นฝืนๆนะครับ หรือว่าเล่นแบบ ห้าวไปหน่อยนะ ตอนนี้เราเริ่มที่จะแรงแล้วนะครับ ข้างล่างลึกมากนะครับ ตรงนี้มาปิดได้นะ จะเอ๋เพื่อน เรียบร้อยครับ อยู่ไหนเอ่ยมูลาด โอเคกลับเงา อุ้ยนิดเดียว ถ้าเทลตันโดนเมื่อกี้น่าจะได้คิวนะ แต่ว่าเพื่อนผมเอาสุดไง เรียบร้อยโดนป้อมตีตุย เราอาจจะต้องรอเคลียร์ wave ให้เพื่อนอีกหนึ่ง wave นะครับ เรามี skill 2นะครับ สามารถหลบ damage หรือว่าหลบ stun ได้นะ ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ชิ้นต่อไปเนี่ย เราก็จะขึ้นเป็น สวายแฮนเดอร์นะครับ ปกตินะ เป็น set item ปกตินะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำเกมอะไรมากนะ หรือว่าทำเยอะวะ ก็ปกตินะครับ ค่อยๆเล่นหาจังหวะเล่นไปนะ เรียบร้อยครับ โดน full combo นะ ในกรณีที่เราวิ่งเข้าแบบจะเข้ามาล้วงพวกตัวที่มันมี stun หรือว่ามีซีซีเนี่ย เราควรจะวิ่งเข้าหินนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามีหินนะตรงนั้นนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เราไม่โดนแบบสตันขัดนะครับ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ ใช้ ulti คีร่าให้เป็นประโยชน์นะครับ เรียบร้อย วีคิกซี่มา หลบได้นะครับ มี flick หรือเปล่า ตรงนี้เราก็รอดไปนะครับ ถือว่าหลบสวยนะหลบ
อันไหนตัวจริงกันนะ
คิกซี่จาก stun แล้วก็หลบ damage skill 1ได้นะครับ คุ้มอยู่นะเมื่อกี้ มาแล้วครับสวายเฮนเดอร์เรานะ หรือว่าดาบแซดนะครับ damage เราเนี่ยก็จะ burst ได้เร็วขึ้นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวตรงนี้เราก็ฟาร์มหาเลือดไปก่อนนะครับ
คิดจะไปไหน
ข้างล่างมีมูลาดกับสลิมนะ อันแน่จะเอ๋เพื่อน
กอดหน่อย
กลับมาหรือเปล่า เฮ้ย อย่างนี้โดนนะเนี่ย
อันไหน
กลับมาอย่างนี้เรียบร้อยครับ มูลาดเขาแปลกๆนะ ไปแล้วเพื่อน ขอโดดหน่อย ผมไม่ตายด้วย คิกซี่มาอีก โอเค ต้องมอบนะครับ อย่างนี้
กำลังไปหา
ตอนนี้เกมได้เปรียบมากนะครับ วิ่งเดินใส่นะ มีใครมาหรือเปล่า เรียวมะอยู่ข้างบน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อันแน่ หู ไม่ตายหรอเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกที่จะเก็บ Dark Slayer ดีกว่านะ เกมได้เปรียบอย่างนี้ก็ต้องเอาให้หมดนะ มา พอมี ulti เนี่ย คือเราวิ่งใส่เลยนะ หยานต้องหนีนะครับ ต้นเกมยังวิ่งใส่เราอยู่เลย ทางด้านหยานนะ น่าจะเป็นพลัง เกมนำนะครับ ถ้าเป็นเกมตาม เอ้ย เกมทรงๆเนี่ย เรายังสู้หยานไม่ได้นะ เอาตรงเลย ถึงตัวเราจะ combo แรงก็จริงนะ แต่ว่า หยานมันก็มี skill 2ที่หลบ damage เราได้เหมือนกันนะครับ
กำลังไปหา
ถ้าเรา burst เขาชุดเดียวไม่ตายเราอาจจะตุยเองได้นะ
ขอกอดหน่อย
ปึ๊บโอ้ไม่ถึง โดนคิกซี่ทีเดียวแบบเจ็บอยู่นะ ตอนนี้เราก็น่าจะ
ไม่ต้องตกใจ
ต้องฟาร์มรอเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะ รอเข้าจังหวะ2ก็ได้นะครับ
อยากรู้จังว่า
แต่เพื่อนเข้าไปเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ อันติมาแล้ว ขอเหยียบหน่อย เรียบร้อย โอ้โห ถือว่าแรงอยู่นะ อันนั้นคือเรียวมะนะครับ ลูดเรียวมะนะ มาแล้วครับ ฟอสการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ย เราก็จะขึ้นเป็น เจาะเวทชิ้นใหญ่นะครับ เป็น เหมือนจะเป็นใบพัดหรือเปล่า
กอดหน่อย
ตรงนี้เราก็มาเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะครับ เคลียร์ wave บนนะ
ไม่ต้องตกใจ
ทำ wave ให้เข้า3ทางนะ ถ้า wave เข้าเยอะเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นบ้านได้ง่ายนะครับ
กำลังไปหานะ
วิ่งขู่ๆไปก่อนนะ อุ้ย เจ็บนะครับ เว็บเข้านะ โห แล้วเพื่อนตุยไปแล้วนะ ตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
เจ้าซ่อนนะ
ต้องค่อยๆเล่นนะ เพราะว่าตัวเรามันก็ เฮ้ย มีคนหลุด เรียบร้อยครับ เดินหลุดอย่างนี้ก็คอมโบชุดเดียวนะครับ คือตอนนี้พวก carry พวก mage อย่างนี้คือเราสามารถที่จะ burst ชุดเดียวได้นะ ขนาดเป็นเรียวมะเรายังชุดเดียวเลยนะครับ เมื่อกี้นะ จ๊ะเอ๋ นี่ไง สวนนะ หุย แล้วหยาดมาด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมไม่มี skill ไง ต้องมอบว่ะ เมื่อกี้เราก็โดน shutdown ไปนะครับ ไม่เป็นไรนะ ตัดมาอีกทีเนี่ย เพื่อนจะจบบ้านกันแล้วนะ ดูดิ ฮึบ ยังไงเพื่อน น่าจะจบนะครับ
กำลังไปหานะ
เขาไม่น่าจะกันนะ โอเค GG ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่นตัวของคีร่านะ แนวทางการเดินเกมนะครับ ถ้าต้นเกมเราไม่พลาดเยอะเนี่ย ยังไงมันก็เก่งนะ เป็นตัวที่ผิวง่ายแล้วก็ คอมโบง่ายนะครับ เล่นง่ายนะ พยายามเลี้ยง ulti ให้ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ